Hello สวัสดีท่านผู้ชมที่ทักกันทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม คิว cc PVP กันอีกแล้วเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะมาทำการเปิด Lucky Block เพื่อสู้กับ เน่งคุงนั่นเองเน่งคุง Channel นะครับ ซึ่งก็อยู่ตรงนู้นเองเน่งคุงเดี๋ยวจะพาไปดูเน่งคุงก่อนนะครับผม นี่ครับนี่นี่นี่เน่งคุงนะผมนี่นี่นี่คือ เน่งคุง Channel ฟุบโจกจุนี่ครับเน่งคุง Channel นะเป็นถือดาบสมุไร semi-auto ด้วยนะครับผม โอเค ซึ่งกติกาก็มีอยู่ตามเดิมนะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้ดูกติกาย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะ โอเค เราจะมาเอา Lucky Block กัน จึ๊บ โอเค ยี่สิบเจ็ด อันเราต้องเปิดให้หมดนะ แล้วก็ ของรางวัลที่เราได้จากการสู้กับพี่คัชชานี่ครับ คือที่ผมสู้ได้ทำการสู้กับพี่คัชชาวันทูเพย์ไว้นั่นก็ นี่ก็คือของรางวัลนั่นเองนะผม คือเราชนะไง เราไม่ได้ตายห้ารอบนะ จึ๊บจึ๊บโอเค อาหารนะครับ ซึ่งตายของไม่ตกนะ ผมบอกแค่นี้ ชึบ ชึบ โอเค ทำการขยับนะครับผม โอเค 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 เราจะมาทำการเปิดกันเลย เปิดห่างๆวันวีเจอหน่อย กูแหลก ดูดิ หนึ่งคุงมันเล็งผมว่า ดูดิ หนึ่งคุงคือแม่งฆ่าทุกตัวที่แม่งเห็นนะครับผม เนี่ย โอเค เปิด เปิด lucky กันก่อนเลย ชึบ โอเค เปิด โอ้ my god เต็มกระเป๋ากูแน่นอนเลย เราจะไม่เอา ช่างเถอะ เอ้ย เอองัวครับ โอ้โห my god เอ้ย โอ้ ไม่ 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 ที เอ็น ที ที เอ็น ที แรงระเบิดมา อุ้ย มัน drop อะไรไปด้วยวะ drop เนื้อ drop หนัง โอเค มี lag ด้วย เล็กน้อย จุ๊บ ไม่มีอะไร drop ให้กูเลยเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะต้องให้กูสู้ด้วยดาบหินเนี่ย เอ้ย ดาบเหล็กเนี่ย มึงจะบ้า โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา ช้ำเน็ต โอ้ จะมืดแล้ว จะมืดแล้ว เราจะเปิด lucky block ต่อ เฮ้ย อื้อหือ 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 ได้ดาบเหล็กแถมยังได้กางเกงมาใส่อีก สุดยอด เรานี่จะครบเซตแล้ว ตีสองที่ โอ้โห เอามาทำขี้เกลือแล้วเนี่ย ไม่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 อยากได้ โชคดี นู่นกูโดนอีกแล้ว
เนื้อดิ
อ่า อาจได้ยินเสียงน้องผมนะครับผม น้องผมดูข้างๆอยู่ โอเค จะมืดแล้ว เราจะทำการไปนอนนะ วิ่งสิจ้าวิ่ง เออ จุ๊บ โอเค นอน ตื่นแล้ว โอเค ช่วงนี้ไม่มีน้องสกายเกมเมอร์มา cast ด้วยเลย จุ๊บ จุ๊บ วิ่งดีกว่าครับ หืม แถวนี้แม่งค่อนข้างที่จะกระตุกเยอะเลย ไม่น่ามาเกิดแถวหมู่บ้านวิลเลเจอร์เลยแล้ว โอ้โห ได้อะไรบ้างเนี่ย โอเค โอ้ เรายังได้อยู่นี่ ดาบเรามีสำรองหนึ่งเล่ม เอ้ย ไฟฟ้าเผาเผามาก โอ้โห
พีแอ
อะไรฟ้า ชึบ
เอามันเถอะนะ
ไม่เอานะครับผม pickaxe อะ มันจะเอามาทำไม โอ้โห เหลืออีกสิบเอ็ดกล่องสุดท้ายแล้ว lucky กูจะหมดแล้ว lucky กู ไม่เล่นก็ creeper ไม่เล่นก็ creeper กูให้มึงมาระเบิดกูเลยอะ ตีหน้าครับ อือหือ โคตรรุนแรง เอ้ย เอาอีกแล้ว โอ้ โชคร้ายสองเลย สองเด้งเลยจ้า โอ้โห แรงด้วย
อืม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 
โอเค ดีนะไม่ได้ยาพี่ โอ้ ไม่เอา ไม่เอา จุ๊บ อื้อหือ ไม่ได้ของดีเลยฟ้า อะไรวะ มันอยู่ที่ที่พื้นที่หรือเปล่า โอ้ ไม่โคตรที่จะไม่ได้ของดีอ่ะ คือตอนนี้ต้องการอย่างเดียวคือ โอเค ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไมค์ครับแล้วนะครับ ผมเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม นั่นเอง ซึ่งเปอร์เซ็นต์การหลุดมันจะมีน้อยกว่า ซึ่งตอนนั้นแม่งหลุด ซึ่งก็ ได้ของดีมาอีกแหละ เปิดเปิดแถวนี้ โชคดีเว้ย อุ้ย โชคดีจริงๆด้วย เหลือสามกล่องสุดท้าย เปิด ไม่ได้อะไร เปิดข้าง วิลเลเจอร์ มีอะไรไหม แลกอะไรเปล่า แลกอะไรก็ไม่ได้ โอเค อ่ะ กล่องสุดท้ายแฟนสวยจ้ะ เออ แรงระเบิดก็ค่อนข้างจะรุนแรง โอเค แหลกชิบหายเลยตอนนี้ โอเคไป ห้านาทีกว่าละ เปิดแล้วคีย์บ็อกเสร็จ ซึ่งต้องการเตาครับ เตาครับ โอ้ มาแถวนี้ frame rate drop เลยจึ๊บ โอเค ตัดต้นไม้ด้วยชุดเกราะนี่แหละ อืม ซึ่งมีขวานไม่ใช่เหรอวะ ขวานล่ะ นี่ไงขวาน เออ โอ้โห ได้ diamond มาห้าเม็ด ชิบหอยเยอะมากเลยอะ โอเค โอเค ขอครับหน่อยนะ โอ้ มีเหล็กเยอะอยู่นะเนี่ย ชิบ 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 ฟุบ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  ปุ๊บ ได้เตาครับ ได้มาแล้วก็โอเค จากนั้นก็ตั้ง ตั้งแล้วก็ครับ หาทางสติ๊กหน่อย ชิบชิบ ไม่รู้นะจะสู้ไหวหรือเปล่า แต่มันก็ยังไงก็ต้องไหวแหละ อืมไม่ได้ดาบซามูไรมานี่หว่า diamond sword ได้ดาบซามูไรถึงสองเล่มเลยนะถ้าผมเอาอ่ะ ซึ่ง ตอนนี้คือต้องการอ่าหมวกใช่ป่ะหมวกใช่ใช่หมวก โอเคใส่หมวก จึ๊บ โอเคจากนั้นก็ทำการ เลาะเลาะเลาะใบออกครับเลาะใบต้องการเลาะใบออก มีแอปเปิล drop เปล่าแอปเปิลแอปเปิลต้องการแอปเปิล drop แอปเปิลแอปเปิล drop แอปเปิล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  แอปเปิลมีแอปเปิลให้กูเปล่าเฮ้ย กูสู้แบบนี้กูสู้ไม่ไหวแน่นอนอ่ะกูตายแน่นอนมันต้องใช้แอปเปิลด้วยสิ อือหือของรางวัลอันที่แล้วตอนสู้กับพี่กระชายยังจะดีกว่านี้อีกแล้วเนี่ย โอเคเจาะไปเรื่อยๆเลย มันต้องได้แหละสักอย่างมันต้องได้จนได้แหละคุณท่านผู้ชม ไม่ต้องกลัวมันต้องได้สิเออ ต้นไม้เนี่ย เออเราขอต้อง ขอขอขอแค่แอปเปิลมึงไม่ drop ให้กูเหรอ ฮะ ขอหน่อยนะแอปเปิลนะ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  อันสุดท้ายแล้ว จึ๊บมีแอปเปิลหรอไม่มีมีแอปเปิลให้กูป่ะเนี่ย แอปเปิลแอปเปิลขอแอปเปิลหน่อยแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลไม่มีจ้ะ คือกูเห็น lucky block เมื่อกี้นี้นะ lucky block ฟรีหรือเปล่าวะ สองอันอ่ะนี่ไงเจอแล้วสองอัน spawn อยู่ข้างๆกันด้วย ข้างน้ำมันจะโชคดีนะคุณผู้ชมผมเชื่อผม นะเห็นไหมมันจะโชคดีแต่บนดินไม่รู้ได้เลย โคตรที่จะได้ของดีเลย ตอนนี้คือต้องการ โอเคมีอะไรอีกไหมมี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  ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเราก็ไม่เอา นะไม่มีคือกูก็ไม่เอาเหมือนกัน ซึ่งเราจะได้ทำการสู้กับหนึ่งคุงเฮ้ยซึ่งจำได้นะหมู่บ้านวิลเลเจอร์มันจะต้องมีดิ ใช่เราจะไม่เสียเวลาอยู่ตรงนี้ โอ้หมู่บ้านใหญ่ไหมเนี่ย โอ้โห frame rate กูไปหมดเลยทีนี้ชิบหอย อ๋อ frame rate frame rate ใจเย็นๆถ้า frame rate frame rate โทรศัพท์กู โอ้ถ้าได้ยินเสียงประตูก็ต้องขออภัยนะผมเสียงประตูแม่งดังอุดหูเลย ชุบ villager เพิ่มได้ villager เพิ่มแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูเหมือนหมู่บ้านจะใหญ่นะแล้วมันมีไอ้นี่ป่ะ ห้องไอ้นี่ป่ะห้องห้อง ห้องที่ว่ามีเตาเผาอะ ห้องหลอมของมันอะมีป่ะ ถ้าไม่มีก็โอ้โหเจ๊งเลยกูทีนี้ เฮ้ย อย่าทำให้กูเจ๊งดิ What ช่างมันเถอะ โอเค สู้กับเหน่งคุงโดย โดยทั้งอย่างนี้แหละ เราจะไม่กลัวเหน่งคุงทั้งสิ้น ซึ่งได้ข่าวว่าเหน่งคุงมันมี Wither ด้วยไม่ใช่เหรอ Wither ใช่ ติดพิษ Wither ด้วย ใช่ แต่เท่าที่ดูนะ เหน่งคุงมันสามารถติดพิษ Wither ด้วย จากนั้นซึ่งสิ่งที่กูจะทำคือ ชุดเกราะก็โอเค กินเนื้อก่อนเลย เนื้อ โอเค ดาบ diamond sword อุ้ย โอ้โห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 แหลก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 มากเดี๋ยวหลุดครับ frame rate กู โอเค frame rate เรา เราจะ เราพร้อมแล้วเชื่อ โอ้ มันเล็งแกะอยู่นี่หว่า ใช่ เหน่ง เหน่งคุงมันต้องเจาะอย่างนี้นะ ซึ่ง มันออกมาแล้ว มันออกมาฆ่าแกะแล้ว สัตว์ทีเดียวตายเลยเหรอ โอ้ย เหน่ง เหน่งใจเย็น อื้อหือ เหน่งคุง อื้อหือ อื้อหือ สามทีตาย โอ้ my god มึงเก่งไปไหนเนี่ยเหน่งเอ้ย อื้อหือ เหน่งคุง Channel เป็นคนที่โหดสัตว์มากนะผมดูดิ ดู damage ดิ โอ้แม่งฆ่าทุกอย่างจริงๆ สมกับฉายามึงจริงๆไอ้เหน่ง ถือบล็อกล้อแม่งเลยเนี่ย วิ่งไปล่อมัน มาแล้วมันมาแล้วเหน่งคุงมาแล้วกระโดด โดด โดด มายัง เหน่งแน่จริงมาเดเออ เรามี step การสู้อยู่นะผม กูกด shift เลยมาเหน่งตีกูได้ป่ะ มึงตีกูได้ป่ะล่ะฮะหนึ่งอ่ะ มึงเหน่งอ่ะ มึงเหน่งอ่ะฮะ มึงเหน่งอ่ะฮะ เหน่งคุง Channel เหรอฮะ มึงเหน่งคุงเหรอฮะ โอเคเราจะ เราทำอย่างนี้มันไม่ใช่ลูกผู้ชายพอครับท่านผู้ชม เออหือสามที เอ้ยตายสองรอบแล้วเนี่ย กูกากขนาดนั้นเลยเหรอ กูบวกกันเหน่งอย่างนี้แหละมึงมาดิเหน่ง มึงมาดิเฮ้ย ตีกูเลยเหน่งตีกูเหน่ง เหน่งสามทีตายเหรอเหน่ง เหน่งเหน่งตามกูมาเหน่งอย่าอยู่ใกล้เตียงกูเหน่ง กูไม่ชอบ โอ้เหน่งคุงมันวิ่งไวสัสๆเลยครับท่านผู้ชม ตายสามรอบแล้วเนี่ย ครับ
โอ้ นกกระตา